เกียรติกับเงิน ไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกัน จะเอามา รวมกันไม่ได้เลยเป็นอันขาด ผู้ที่เราควรจะยกย่องว่ามีเกียรติสูง คือ ผู้ที่ไม่เสียชาติเกิด ผู้ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป โดยเปล่าประโยชน์ แต่ใช้เวลาในชีวิตของเขาทุกวินาที สะสมคุณงามความดีขึ้น พระราชดำรัส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานไว้ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า